รถซิ่ง
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านแล้วก็ทุกท่านนะครับที่กำลังกินอาหารกันอยู่นะครับผม เครถเครื่องร้ายบิดที่ควันมองใส่หน้าใครเขา รถมันเก่ารุ่นสองจังว่าไม่ได้ตั้งใจผมต้องขอโทษ เห็นวัยรุ่นเครถซิ่งเจอถูกยิงไปเวงเห็นแล้วนึกโกรธโกรธตัวเองที่มันไม่มีอย่างใครใครเขา รถแต่ไรจอนใต้น้ำพุกใส่ตู้ลุ่มเติมมันที่ลิ้น เอาไว้ทุกขี้ยางถูกเศร้าผ้าเว้นคงไม่ได้เพราะมันมิน พี่ไม่มีรถซิ่งพี่ไม่มีรถแต่งมีแต่รถซื้อแกงไม่รู้อะไร มีแต่รถเทหน้าต่อพวงทุกเครื่องตัดหญ้าวาสนามีได้แค่นี้ ก็ต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันหน้าบ้านยังเป็นนุ่นลูกรังไฟฟ้านั้นเพิ่งเข้ามาแรกตอนต้นปี ขอบคุณพวงมาลัยด้วยนะครับผม พวงมาลัยจากแม่อ้อมนะครับ เด็กใต้ที่อยู่ในไลฟ์สดนะครับกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับผม รถแต่ไรจอดใต้น้ำพุกใส่ตู้ลุมเติมมันที่ลิ้น เอาไว้ทุกขี้ยางถูกเศร้าผ้าเว้นคงไม่ได้ เพราะมันมิน พี่ไม่มีรถซิ่งพี่ไม่มีรถแต่งมีแต่รถซื้อแกงไม่รู้อะไร มีแต่รถเทหน้าต่อพวงทุกเครื่องตัดหญ้าวาสนามีได้แค่นี้ก็ต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันหน้าบ้านยังเป็ เป็นนุ่นลูกรังไฟฟ้านั้นเพิ่งเข้ามาได้ตอนต้นปีน้องสาวเฮอ ตามของแล้วจะทอดพวงจัดริ่งสีทองแล้วทำสีรถไม่กลึงโชคใส่อามชุดใหญ่แล้วใส่ดุมยอประกับเดโทนาเปลี่ยนโชคให้เหมือนรถเมืองอย่าให้ลงเรือไม่รอยกราบขี้ยาแล้วขับไปจอดหน้าลาเซเว่น ไอ้สาวกรีด พี่ไม่มีรถซิ่งพี่ไม่มีรถแต่งมีแต่รถซื้อแกงไม่รู้อะไรมีแต่รถเทหน้าต่อพวงทุกเครื่องตัดหญ้าวาสนามีได้แค่นี้ก็ต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันหน้าบ้านยังเป็นนุ่นลูกรังไฟฟ้านั้นเพิ่งเข้ามาแรกตอนต้นปีน้องสาวเฮอ น้องสาวเฮอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห หนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งเลย ทักทายแฟนคลับหน่อยไหม
ครับ ครับ
วันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ
โอ้โหคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับไม่มีคอนเสิร์ตมานานแล้วนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีทุกคนที่อยู่ทางบ้านและที่อยู่ในร้านด้วยนะครับผมนะครับบังแสบนะครับบังหรือที่ทุกคนเรียกว่าบังแสบสายยังนะครับฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับพิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะครับบังแสบสายยังนะครับ
ครับผมส่งท้ายความสุขมันๆตรงนี้นะฮะแต่ยังไม่จบนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะยังเหลือ